แบบ ติดเดียวเลยที่ ครับสวัสดีครับนะวันนี้พบกับช่องนักเจมส์งานเลนะครับวันนี้เรา จะมาตกปลาช่อนกันนะครับผมเรามาอ่างเก็บน้ำบางพระ ไม่ได้ไปทะเลเลยนะครับช่วงนี้ก็มาลองน้ำจืดครับที่อ่างบางพระชลบุรีนะครับผมวันนี้ผมจะตีเป็น ช่อนกระสูบไปครับ ก็จะมีตัวไหม นี่ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วผมมาสายมากับน้าเขานะน้าเอกมา วันนี้เอาเรือคายักมาครับผมเดี๋ยวผมจะลอยลำตามน้าเขาเข้าไปผมมาสายแล้ว ยังไงมาติดตามรับชมผลงานอีกทีว่าจะมีตัวกันไหมครับ แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับไปกันครับผมเดี๋ยวเราจะลองตีแถวตามซุ้มตามอะไรตรง ครับผม โอเค เราจะลอดซ้ายออกไปนะครับตรงนี้จะเป็นเงียบๆ ป่า <laughs> ป่ามะยาลาบเยอะน้ำก็ขึ้นสูงแต่น้ำสวยนะ แต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะมีตัวไหม บรรยากาศดีมากเลยครับบางพระตอนเช้า ค่อยๆไหลไปนะครับ โอ้ ย้อนย้อนย้อนอยู่ โอ้ย ติดติดต่อ ไม่รู้ปลายังอยู่ไหมครับ โดนโดนโดน โอ้ปลายังอยู่ไหม โอ้เมื่อกี้ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้วัดมันอยู่แล้วนะแต่มันวิ่งย้อนผมส่งสายไปเยอะเกินมันเข้าป่าหลุด เดี๋ยวเรามา ตามดูตัวใหม่กันครับไปไปกันต่อ เราขึ้นจากเรือนะคุณอ่ะ ตัวมีตัวมีตัว กัดเมื่อกี้กัดอยู่ปุ่นไกลๆนู่นนะ โอ้ กัดน้ำคนเมื่อกี้นะ ทำไมไม่ส่งมา โอ้ยกัดไม่ให้ โอ้ เหยื่อตัวใหญ่ไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเป็นกบยางดูดิ เหยื่อน่าจะใหญ่ไป เหยื่อน่าจะตัวใหญ่ไป ชโดป๊อก
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
โดนโดน โดน โดนนะทุกคนนะ โดน ไอช่อนนี่ว่าผมมาแล้วแรกผมตีปลายางอยู่นะครับเขาไม่กัดนะครับทีนี้เขาเขาเลยกัดเอ่อ ครับกบยางนะครับผมกบยางสองใบพัดนะครับสั่งมาจาก Lazada นะครับ หรือว่าดูในตะกร้า TikTok ผมได้นะครับผมนี่ครับ ไซส์สวยๆแล้วครับผมเนี่ยเต็มปากเต็มคำนะครับ ไปไปกันต่อครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ได้เอาที่ติดกล้องมานะครับ ผมตีหมายแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ผมเห็นมันขึ้นกัดลูกปลาครับเมื่อกี้ เดี๋ยวปลาช่อนตัวที่สองของเราของมันนะครับหลุดไปสี่ห้าตัวครับผม นี่ครับปลาช่อนครับ สวยงามครับผม ไม่ได้ขาตั้งกล้องหน้าเรือมาครับ <laughs> นะครับ บายบายเดี๋ยวเราไปตามรับชมอีกกันครับผม ผมขอเก็บปลากันนะครับ ตัวที่สองของเราที่สามของเรานะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดกล้อง อันนี้ตัวที่สามนะครับ เต็มปากนะครับกบยางนาต้านะครับ จะได้ไม่ได้อัดคลิปนะครับเมื่อกี้ กัดกัดนะทุกคนเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าเขาเห็นเราอย่าง โดนโดน โดนโดน สวยงามครับปลาช่อน ทำไมผอมแท้ ทำไมปลาช่อนผอมจัง โอเคผมปล่อยเลยนะ บ๊ายบายไปโตกันนะลูก ไก่สวยๆนั่นเลยครับทุกคน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อาจจะโลกว่าแล้วนะ ใส่สวยๆนะทุกคนของน้าเอกนะครับฝีมือวันนี้สุดยอด นะครับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำบางพระเดี๋ยวเราจอดพักกินข้าวกันก่อนนะครับเราจะเดินทางต่อ แดดร้อนแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วห้าโมงจะเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วครับ จัด มา ไม้แรกตอนเย็นนะครับ เพราะว่า ตอนเย็นยังไม่กัดสักตัวเลยนะ พอไปดูแล้วครับ อุ้ยหลุดตะเอก ยังไงวัดไม่ถนัด หลุดหลุด วัดไม่ถนัดหลุดเลย โอ้ดูดิมันเอาหางผมไม่กินเลย เรียบร้อย ไอโดนป๊อกหรือเปล่าถ้าอย่างนี้ครับ ติด ดึงไม่หลุดเลยทีนี้ ทำยังไง เดี๋ยวลาก โอ้ย ดีนะอะไรใส่ถุงหมดแล้ว โอ้เข้าเลยเลยเหรอ มาดูผลงานปลารวมกันครับ วันนี้ที่ผมไปตกครับ อ่างเก็บน้ำครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม โอ้ยไปแล้วไอช่อน อันนี้ผมไปตกปลาช่อนนะครับ ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสี่หกแปดตัวนะครับช่อน ไซส์สวยๆครับ แต่มันก็มีตัวเล็กมาหลงมาตัวหนึ่งครับ หลุดขาดไม่นับนะครับ วันนี้มันครับสนุกครับอ่างเก็บน้ำบางพระ เป็นปลาช่อนที่เราตกมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าววันนี้ มาดูกันนะครับว่าจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราก็ใส่แป้งลงไปหน่อยครับ สวยๆ นี่ครับมา มาเราจะทำการทอดปลาก่อนน้ำมันร้อนแล้ว ลงเลยครับ เบาไฟหน่อยนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาระหว่างนี้เตรียมเครื่อง เมื่อเช้าไปซื้อพริกไทยน่าจะลืมพริกไทยที่ตลาดนะครับ พริก ตามใจชอบ ส่วนกระชายผมซื้อแบบสำเร็จมานะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อแบบหัวมา มันก็ต้องแบ่งประมาณ ต่อกับปริมาณปลาช่อน มันต้องใส่เยอะ เราจะตัดมะเขือกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องหั่นเป็นแว่น ชอบ ชิ้นเอ้ย สามคำ สามลูกก็พอละไม่ต้องใส่เยอะเราเน้นปลาช่อนวันนี้ หมักมะเขือเลยแล้วก็ใส่จานไว้ก่อน ส่วนนี้เป็นใบมะกรูด ใบมะกรูดเอาแกนกลาง เอาแกนตรงกลางเขาออกนะครับ ใส่เยอะๆหน่อยจะได้หอม ปลาช่อนเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มสวยแล้วเราจะตักเสด็จน้ำมัน อีกสักพักหนึ่งนะครับ เรามาตำพริกกระเทียมกันเลย เราจะใส่พริกแห้งลงไปหน่อยสักนิดนึงนะเพื่อความหอม ลองพริกแห้ง นี่นะครับใส่พริกแห้งลงไปหน่อยนึง ปลาของเราใกล้จะได้ที่แล้ว ผมขอตักปลาเสด็จน้ำมัน ครับ ปลาช่อนของเรานะ ขยะน้ำมัน นี่ครับอันนี้คือเครื่องผัดฉ่าของเราได้แล้ว อันนี้ผัดแบบผมนะครับจะมีพริกกระเทียมมีพริกเม็ดใหญ่แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็มีกระชายมะเขือครับมันขาดไอ้พริกไทยอ่อนครับเมื่อเช้าซื้อไปแล้วลืมซื้อตลาดแล้วก็จะมีผักกะเพราโปะหน้าสักหน่อยอันนี้ผมเด็ดไว้แล้วนะครับ เรามาดูกันอีกทีตั้งกระทะเลยนะครับ ตั้งกระทะเลย มาวางก้อน เอาแบบบ้านๆเลยนะครับ นะครับกระทะเราร้อนแล้ว ใส่น้ำมันไว้นะครับ ใส่น้ำมันเพื่อจะเจียวพริกกระเทียมอันนี้เป็นน้ำมันนะครับที่ผมใส่ เราก็จะใส่ พริกกระเทียมลงไป เพื่อเจียว ให้เขาหอมๆขึ้นมาหน่อย ผัดให้เขาหอม หอมได้ที่นะครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำซุปน้ำซุปนะครับเป็นน้ำสต๊อกที่ผมเตรียมไว้ น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลทรายอ่า ผงชูรส เบาไฟลง ซีอิ๊ว ใส่ไปนิดนึง แล้วก็ กดซอสหอย การ ผัดครับ เอามะเขือเอากระชายลงไปผัดนะครับ มะเขือกระชายไปผัดนี่อ่า ใช้มือเลยนะครับเอา เอาไปผัดสองอย่าง เร่งไฟขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ผัด ผัด แล้วมะเขือใกล้จะสุกแล้วยังไม่ต้องสุกมากครับชิมน้ำดูอีกทีว่าพอดียัง แล้วต้องเขือเค็มมานิดนึง ได้แล้วครับ พอได้ขั้นตอนนี้นะครับปลาช่อนของเราครับวัตถุดิบที่เราตกมาเข้าไปคลุกเลยครับ ผัดไฟแรงนะครับ ไฟแรงนะ นี่ครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยพริก ใส่ใบกะเพราไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความหอม ใบกะเพราผม อ้าวแค่นี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วผัดฉ่า นะครับโคนนะหน้าตาน่ากินไหมทีนี้ เสร็จแล้วผัดฉ่าของเรา นี่นะครับไม่ต้องผัดสุกมากมะเขือเนี่ย สุกในตรงในปลามันก็สุกแล้วร้อนหวานนะครับ นี่ผัดฉ่าของเราวันนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเมนูของเรา ถือว่าจบทริปแล้วนะครับตกปลาช่อนมาแล้วเรามาทำกับข้าวให้ดูนะครับกับข้าวที่เราทำวันนี้ เป็น ปลาช่อนผัดฉ่านะครับขาดแค่พริกไทยอย่างเดียวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับมาชิมกันนะว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมครับผม กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราชิมดูนะครับ เนื้อปลาเด้งนุ่มหวานเพราะว่าทอด นี่ครับเนื้อปลา เห็นไหมครับเนื้อปลาช่อนสดๆ ประมาณเนี้ย นี่ครับน่ากินปะล่า ชิมกันนะครับ ยังเป็นยังไง มันโอ้โหสุดยอดจริงๆข้าว ปลาช่อน ใส่มะเขือหน่อยนิดนึง เอาปลาช่อนเน้นๆก่อนอ่ะ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม น่าอร่อยไหมทุกคน อืม อร่อยทุกคนอืม อืมมะเขือ อืมทุกคนอร่อยเลย มีกระชายหน่อย ยังสี่เลยบอกแซ่บ ขอขออีกคำหนึ่งนะครับคุณโจมผมจะขอตัวกินข้าวอะไรเนี่ย ใส่ใบกะเพราหน่อยเนี่ยอันนี้ช่วงท้องของเขาครับ น่าอร่อยมากฟินนะครับฟินครับตกปลาช่อนกินเองครับ ตกเองทำเองนักเลงพออร่อยครับ ทอดแบบกรอบนิดนึงอ่ะไม่ต้องกรอบมากเคี้ยวกรุบเลย ข้าวสวยๆร้อนๆนะครับ นะครับ ก็ขอลาทุกคนนะครับหรือว่าคลิปหน้าจะมีอะไรอยากให้ผมทำหรือไปตกปลาที่ไหนถ่ายทำที่ไหน คอมเมนต์มาได้ที่ช่อง YouTube เจมส์งานเลนะครับขอบคุณนาๆทุกคนที่ติดตาม เอฟ ซี เจมส์งานเลนะครับเจมส์งานเลนะครับ ทางเพจ Facebook ก็เจมส์งานเลหรือว่า ทางช่องทางโซเชียล YouTube ก็เจมส์งานเลครับ search เจอเลยครับ ขอบคุณลูกค้า ไม่ใช่ขอบคุณลูกค้าเลย ขอบคุณ